นี่คือ สิบ กฎเด่นๆครับที่มาจากหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า The forty-eight Laws of Power ของ Robert Greene ครับ หนังสือที่บอกกฎการเอาตัวรอดและการสร้างอิทธิพลที่คนทรงพลังตลอดประวัติศาสตร์ใช้กัน ฟังดูมันเหมือนโลกการเมืองหรือธุรกิจนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยกฎเหล่านี้อยู่ใกล้ตัวเราในชีวิตประจำวันมากกว่าที่เราคิดครับ คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดา เป็นวันที่มีพลังได้ หนึ่ง อย่าทำให้เจ้านายคุณดูแย่ อย่าทำให้คนที่เหนือกว่าเราเนี่ยรู้สึกด้อยกว่าเรา สนับสนุนให้เขาโดดเด่น และคุณจะก้าวหน้าได้เร็วขึ้น สอง ปิดบังเจตนาที่แท้จริง เก็บบางเรื่องไว้กับตัวครับ จะช่วยคุณควบคุมเกมได้ดีกว่า สาม ทำให้ตัวเองโดดเด่น อย่ากลืนหายไปกับฝูงชน สร้างผลงานและภาพลักษณ์ให้คนจำได้ สี่ จัดการศัตรูให้เด็ดขาด ไม่ใช่ทำร้ายใครนะครับ แต่หมายถึงอย่าปล่อยให้ปัญหาที่คอยบั่นทอนเรากลับมาอีก ห้า รู้จุดอ่อนของคนอื่น การเจรจาหรือโน้มน้าวจะง่ายขึ้นถ้าเรารู้ว่าอีกฝ่ายให้ความสำคัญกับอะไร หก พูดให้น้อยกว่าที่จำเป็น ยิ่งพูดมากยิ่งเปิดช่องให้คนจับจุดเราได้ง่ายขึ้น เจ็ด ใช้การขาดหายเพื่อสร้างคุณค่า ถ้าเราอยู่บ่อยเกินไปคนจะชินชา บางครั้งการหายไปเนี่ยทำให้คนเห็นคุณค่าคุณมากขึ้น แปด ใช้การกระทำแทนคำพูด การทำให้เห็นจริงๆเนี่ยสำคัญกว่าการพูดเยอะๆ เก้า คิดให้ไกลกว่าหนึ่งก้าว เหมือนการเล่นหมากรุกครับ คุณต้องวางแผนล่วงหน้า อย่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียว สิบ ปรับตัวตามสถานการณ์ โลกเปลี่ยนเร็วครับ คนที่ยืดหยุ่นและปรับวิธีคิดได้ไว จะได้เปรียบกว่าเสมอ